ตายแล้วไปไหน หรือว่า ศาสนาคือธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดจริงหรือเปล่าคำถามแบบนี้ คิดว่าหลายคนคงเคยสงสัยนะคะ วันนี้เราจะมาดำดิ่ง เจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลเลย ทั้งเรื่องชีวิตหลังความตาย บทบาทในสังคม แล้วก็เรื่อง เงินเงินทองทองของศรัทธา
ครับ เราจะลองไล่ดูกันตั้งแต่แนวคิดเรื่องกรรม การเวียนว่ายตายเกิดในพุทธศาสนา ไปจนถึงเรื่องวันพิพากษาในศาสนาคริสต์ แล้วก็ จะดูมุมมองทางวิทยาศาสตร์ด้วยครับ ที่เข้ามาท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเกี่ยวกับเรื่องจิตหลังความตาย
ใช่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อด้วยนะคะ ว่าความเชื่อต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันทำงานยังไงในสังคมของเรา เป็นแค่เครื่องมือควบคุม หรือว่าจริง ๆ แล้วช่วยปลอบประโลมจิตใจหรือทำหน้าที่อย่างอื่นอีก
และอีกประเด็นที่น่าจะสำคัญมากๆ คือเรื่อง ความมั่งคั่งขององค์กรศาสนาต่างๆ ทั้งในไทยแล้วก็ระดับโลกเลยนะครับ ว่ามันเชื่อมโยงกับศรัทธา ความโปร่งใส แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นยังไงบ้าง
โห น่าสนใจมากๆ เลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากเรื่องชีวิตหลังความตายก่อน ในมุมของพุทธศาสนาเนี่ยจะมองต่างออกไปเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่แบบเส้นตรง แต่เป็นวงจรวนไปเรื่อยๆ ที่เรียกว่าสังสารวัฏ
ครับผม ขับเคลื่อนด้วยกรรมที่แต่ละคนทำเอง คือไม่ใช่ว่ามีใครมาตัดสิน แต่เป็นเหมือนกฎธรรมชาติ เป้าหมายสูงสุดก็คือการหลุดพ้น หรือนิพพาน ไม่ใช่แค่ไปสวรรค์อย่างเดียว
อ๋อค่ะ ซึ่งก็จะต่างจากทางศาสนาคริสต์ที่จะมองเป็นเส้นตรงมากกว่า มีชีวิตเดียวตายแล้วก็รอพิพากษาไปสวรรค์หรือนรกนิรันดรไปเลย
ใช่ครับ แล้วก็จะมีสถาบันศาสนาหรือ Church เนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญ เป็นเหมือนผู้กุมกุญแจสู่ความรอดผ่านพิธีกรรมต่างๆ อันนี้ก็ทำให้เกิดโครงสร้างอำนาจที่ ค่อนข้างชัดเจน
แต่เดี๋ยวค่ะ แล้ววิทยาศาสตร์ล่ะคะ เข้ามาตรงนี้ได้ยังไง เพราะเหมือนเคยได้ยินเรื่องการศึกษาประสบการณ์เฉียดตายหรือ NDEs ที่แบบว่าน่าทึ่งมาก
อ่าใช่ครับใช่ครับ เรื่อง NDE นี่น่าสนใจมาก มีงานวิจัยที่พบสัญญาณการทำงานของสมอง หลังจากที่หัวใจหยุดเต้นไปแล้วด้วยซ้ำ
โห จริงเหรอคะ นี่มันแบบว่าท้าทายความคิดเดิมๆเลยนะว่าสมองดับแล้วทุกอย่างก็จบ
ครับผม เขาเรียกว่าเป็นปฏิทรรศศาสตร์ทางประสาทวิทยา Neuroscientific Paradox คือมันชี้ว่าวิทยาศาสตร์เองก็ยังฟันธงไล่100%นะครับว่าจุดสำนึกมันหายไปพร้อมร่างกายจริง ๆ หรือเปล่า มันเลยเปิดเหมือนเป็นพื้นที่แห่งความเป็นไปได้ ให้กับความเชื่อที่วิทยาศาสตร์ยังอธิบายหรือหักล้างได้ไม่ทั้งหมด
อืม พอพูดถึงความเชื่อมันก็โยงมาถึงบทบาทในสังคมเลยนะคะ ที่แบบชอบพูดกันว่านรกสวรรค์สร้างไว้ให้คนกลัวอะไรแบบนี้ มันดูเหมือนศาสนาเป็นกลไกควบคุมสังคมหรือเปล่าคะให้คนกลัวบาป กลัวกรรม กลัวการพิพากษา จะได้ไม่ทำผิด
ก็มีส่วนครับในแง่ของการควบคุมพฤติกรรม แต่ก็ไม่ใช่แค่นั้น ศาสนายังช่วยจัดการกับความกลัวที่พื้นฐานมากๆ ของมนุษย์ คือความกลัวตาย ให้ความหมายกับการดำรงอยู่ด้วย
อ๋อค่ะ
และที่น่าสนใจมากๆก็คือหลักปฏิบัติบางอย่าง อย่างเช่น สติหรือ mindfulness ที่มาจากพุทธศาสนาเนี่ย เดี๋ยวนี้ถูกนำไปใช้ในทางจิตวิทยาเยอะมาก อย่างพวก MBSR หรือ DBT
ใช่ใช่ค่ะ เคยได้ยินเหมือนกันที่เอาไปช่วยลดความเครียดจัดการอารมณ์
ครับ ซึ่งมันพิสูจน์แล้วว่าได้ผลจริง แม้จะแยกออกจากความเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติไปแล้วก็ตาม แสดงว่ามันมีประโยชน์ใช้สอยในตัวมันเอง
อืม จากเรื่องจิตใจมาถึงเรื่องที่อาจจะจับต้องได้มากขึ้น อย่างเรื่องเงินเงินทองทองกันบ้างค่ะ ธุรกิจศาสนาคำนี้แรงเหมือนกันนะ แต่ในไทยเราก็จะคุ้นกับคำว่าพุทธพาณิชย์ใช่ไหมคะ
ครับผม ชัดเจนเลย คือการที่วัตถุมงคล หรือพิธีกรรมบางอย่าง มันมีการตลาด มีการสร้างมูลค่าเพิ่มทำให้ดูคล้ายๆกับสินค้าหรือบริการอย่างหนึ่ง
แล้วมันก็นำมาสู่คำถามเรื่องความมั่งคั่งของวัด หรือองค์กรศาสนาในไทยใช่ไหมคะ ที่มีเงินหมุนเวียนเยอะมาก
ใช่ครับ มีข้อมูลประเมินอย่างเช่น เงินบริจาคต่อปีอาจจะสูงถึงหลักหมื่นล้านบาท หรือตัวเลขเงินฝากในธนาคารในชื่อวัดเมื่อหลายปีก่อน ก็เคยมีรายงานว่าสูงถึงหลักแสนล้านบาท
โห ตัวเลขเยอะมาก
ครับ แต่ปัญหาที่มักจะตามมาก็คือเรื่องความโปร่งใส การตรวจสอบ คือมันยังขาดระบบที่ชัดเจนทำให้เกิดช่องโหว่ แล้วก็มีข่าวเรื่องทุจริตออกมาเรื่อยๆ อย่างที่เราเห็นกัน
อืม ค่ะ ไม่ใช่แค่ในไทยด้วยใช่ไหมคะ ถ้ามองภาพใหญ่ระดับโลก
ใช่เลยครับ ระดับโลกเนี่ย องค์กรศาสนาใหญ่ ๆ บางแห่ง อย่าง Church of Latter-day Saints หรือมูฮัมหมัดเดียในอินโดนีเซียเนี่ย ประเมินกันว่าทรัพย์สินมหาศาล อาจจะมากกว่าบริษัทยักษ์ใหญ่บางบริษัทด้วยซ้ำ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอสังหาริมทรัพย์กับการลงทุนต่างๆ
อย่างกรณีวาติกันก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ
ครับ วาติกันนี้มีทั้งความมั่งคั่งที่ประเมินค่าได้ยาก โดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลก มีธนาคารวาติกันเองที่ทำกำไร แต่ในขณะเดียวกันก็เจอกับเรื่องอื้อฉาวทางการเงินมาตลอด และก็มีความพยายามปฏิรูปที่ค่อนข้างจะยากลำบาก มันสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างขององค์กรศาสนาขนาดใหญ่เลยครับ
แต่ก็ต้องมองอีกด้านด้วยหรือเปล่าคะ คือเงินบริจาคหรือทรัพย์สินเหล่านั้น มันก็มีส่วนที่ถูกนำไปใช้ประโยชน์ต่อสังคมจริง ๆ เหมือนกัน อย่างเช่น ตั้งโรงทาน ช่วยเหลือคนยากไร้ สร้างโรงเรียน โรงพยาบาล หรือแนวคิดบวร บ้านวัดโรงเรียน ที่วัดเป็นศูนย์กลางชุมชนในอดีต
ถูกต้องครับ อันนี้สำคัญมาก คือมันไม่ใช่ภาพขาวดำไปซะทีเดียว มันเหมือนเป็นเรียกว่าเป็นระบบนิเวศอย่างหนึ่งก็ได้ครับ คือความต้องการทางจิตวิญญาณของคนเราเนี่ย มันนำไปสู่การสร้างเรื่องเล่า สร้างความเชื่อขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งความเชื่อนี้ก็ช่วยสร้างระเบียบให้สังคม แล้วก็ให้ความสบายใจ คนก็เลยสนับสนุนทั้งแรงกาย แรงใจ และปัจจัยทางการเงิน
อ๋อ ค่ะค่ะ
พอได้รับการสนับสนุนสถาบันศาสนาก็แข็งแกร่งขึ้น มีทักษิณมากขึ้น และความแข็งแกร่งของสถาบัน ก็ย้อนกลับไปเสริมความน่าเชื่อถือให้กับเรื่องเล่าหรือความเชื่อเดิมๆอีกที มันวนลูปเชื่อมโยงกันไปหมดครับ
การดำดิ่งครั้งนี้ของเรานี่พาไปไกลเหมือนกันนะคะ ตั้งแต่เรื่องความเชื่อที่มันแบบลึกซึ้งมากๆ เกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย ไปจนถึงเรื่องกลไกทางสังคม แล้วก็เศรษฐศาสตร์ที่ซับซ้อนมากๆเลย
ครับผม มุมมองที่ค่อนข้างวิพากษ์วิจารณ์เรื่องความมั่งคั่ง การขาดความโปร่งใส หรือการที่ศรัทธาถูกทำให้กลายเป็นสินค้าเนี่ย มันก็มีข้อมูลมีเหตุผลมารองรับอย่างที่เราคุยกันไป
แต่ในขณะเดียวกันการจะมองแค่ด้านนั้นด้านเดียวก็อาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ เพราะว่าศาสนาเองมันก็ตอบสนองความต้องการทางจิตใจที่ลึกซึ้งของมนุษย์ แล้วก็มีส่วนในการทำประโยชน์ให้กับสังคมอย่างเป็นรูปธรรมด้วยเหมือนกัน
บางทีศาสนาอาจจะไม่ใช่แค่ธุรกิจอย่างที่คนชอบพูดกัน แต่เป็นปรากฏการณ์ที่ซับซ้อนของมนุษย์มากๆครับ มันอยู่ตรงกลางระหว่างความกลัว ความหวัง อุดมคติ ความต้องการทางสังคม และก็ความเป็นจริงทางเศรษฐกิจ ไอ้ความตึงเครียดระหว่างเรื่องศักดิ์สิทธิ์กับเรื่องทางโลกแบบเนี้ย มันอยู่คู่กับศาสนามาตลอดไม่ใช่เรื่องใหม่เลย
แล้วบทสรุปสุดท้ายล่ะคะจะเป็นยังไง บางทีคำถามปลายเปิดที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเราทุกคน ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตาม อาจจะเป็นว่าเราจะสร้างกลไกความรับผิดชอบ หรือความโปร่งใสให้กับองค์กรศาสนาเหล่านี้ได้ยังไงบ้าง
ครับ เพื่อให้แน่ใจว่าพลังอันมหาศาลของศรัทธานี้ จะถูกนำไปใช้เพื่อเป้าหมายที่สูงส่งกว่าแค่การสะสมทุนหรือความมั่งคั่งเพียงอย่างเดียว